วัสดีเพื่อนๆเอ้ยวันนี้มาทำน้ำพริกกุ้งนะคะ ลมแรงแรงขออภัย ตัวตั้งเอาใส่น้ำพริกเผาไปหน่อยนึงเนาะค่ะ แล้วก็มีกุ้งมะเขือเทศ กระเทียมพริกไทยเนาะค่ะเออไม่ใช่กระเทียมพริกเนาะโอ้โหฉุนมากเลย ไปเร็วๆเนาะค่ะจับกล่องมือนะ ขาตั้งกล้องก็มีจ้ะ ไม่ได้ใส่น้ำมันด้วยเอาใส่น้ำมันจาก น้ำพริกเผานะคะ ต่อจ้ะ โอ้โหใส่พริกใส่พริกผงลงไปใส่ผงนัวนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ โอ้โหขออภัยควันยุบยุบเลย นี่จะก็มีอันเขาเรียกอะไรอ่ะ ค่อยเบาไฟลงไปแค่ ก็มีพริกแห้งนะคะกระเทียมตะไคร้มะเขือเทศ ก็แค่นั้นแหละจ้ะผงนัวเนาะค่ะ ใบมะกรูดก็มีแต่บ่ได้เอามาใส่ทำน้ำพริกแบบ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลอ้อยทำจากอ้อยนะคะ ประมาณนี้เพราะว่ามันเผ็ดเกินใส่ไป2 ช้อนชาน้ำตาลนะคะ ทำแบบ ถ่ายเห็นเห็นเร็วๆเลยจ้ะวันนี้ก็ วันคริสต์มาสนะคะวันที่24 ธันวาเนาะค่ะ ควันเรามองไม่เห็นเลย อันนี้ก็เป็นขวดน้ำพริกเผาเนาะค่ะ ใส่ลงไป น้ำพริกกุ้งเนาะค่ะทำน้ำพริกกุ้งตัวเล็ก แบบซื้อมาจากร้านคน อาเซียนนะคะ ซิมก่อนนะคะ เป็นรสเบนซ์หรืออะไร โอ้โหหวานนะเนี่ย ก็ไม่เป็นไร เผ็ดเผ็ดหวานหวาน โอเค จืดไปหน่อยใส่ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ ซอสฝาเขียว เกลือก็ใส่ได้ เป็นหวัดจากอากาศเย็นลมแรงแรงตุ้มตุ้มตุ้มเลยจ้ะ นี่เพิ่งหยุดแหละ แต่ก็ยังไม่หยุดดีเท่าไรลมแรงแรงกลางคืนก็ลมจ้ะ เราเป็นคนที่หันใจไม่ค่อยสะดวกนะคะ เป็นภูมิแพ้ หันใจทั้งนั้นลำบาก เปิดหน้าต่างเอาไว้แบบ แง้มๆนะคะ ลมแรงแรงเย็นด้วย แต่ว่าก็ต้องเปิด เอาผ้าคลุมหัวเอาจ้ะ So เสร็จแล้วน้ำพริก กุ้งแห้งตัวเล็กแซ่บๆเนาะค่ะ คริสต์มาสก็กินแบบนี้แหละจ้ะเมนูง่ายๆ บางคนก็ว่าวันนี้ยังไม่กินเนาะค่ะ กินนู่นแหละวันจันทร์อังคารวันจันทร์ก็เป็นวันคริสต์มาส1วันอังคารก็คริสต์มาส2เนาะค่ะประมาณนั้นแหละ โอ้ยขออภัยเด้อจะเด้อสุดสัตว์สุดสัตว์ฟัดบึ้ม <laughs> ว่ามันแสบเด้ จมูกเฮานั่นน่ะ ลดไฟอีกก่อนเพราะมันไม่เห็นมันควร บ่โฟกัสเลยเนาะกล้องข่อย ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายนะคะ พอเอาน้ำล้างครกใส่เนาะค่ะมันยกขึ้นก็ระยะระยะลำบากก็เลยไม่ถ่ายเนาะค่ะพักวิดีโอ ได้ยินมาจะลมบึ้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 มเลย เนี่ยน้ำพริกกุ้งตัวเล็กๆมีตะไคร้พริกกระเทียม ผงนัวน้ำตาลมะเขือเทศแค่นั้นแหละจ้ะใบมะกรูดไม่ได้ใส่แต่ไม่เป็นไร ทำแบบกินง่ายๆเนาะค่ะ เอาไปล้างก่อนเนาะ กุ้งนี่ก็เอาไปล้างไปต้มก่อนนะคะแบบนี้จ้ะอันนี้ก็จะไว้พัดแบบเขาพัดกุ้งตัวเล็กเนาะค่ะเอาพัด กุ้งตัวใหญ่มาใส่ด้วยแล้วก็เอากุ้งเล็กแบบนี้เอาทำจ่อมก็ได้แซ่บเนาะค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อมา เอามาทำปลาจ่อมเนาะคั่วข้าวคั่วใส่แล้วก็เกลือแช่อะไรเหมือนบ้านเรา ก็คล้ายๆกุ้งแบบ บ้านเราที่เขาทำปลาจ่อมอะค่ะ จ่อมกุ้งค่ะแต่ตัวเล็กมากเห็นไหมคะ เนี่ย <laughs> เราล้างแช่น้ำก่อนแล้วก็จะต้มเนาะค่ะทำเป็นข้าวผัด เราไม่รู้ว่าเขาแช่อะไรมาบ้างเราก็มาแช่น้ำล้างตอนล้างออกน้ำเป็นฟองฟอดเลยจ้ะ ก็เลยล้างอันนี้ยังไม่ได้ต้มเนาะค่ะเดี๋ยวที่ใส่หม้อแช่ไปให้ต้ม เราก็จะทำเป็นข้าวผัดเนาะค่ะ โอเค เดือดแล้วเดือดแล้ว <coughs> สู้มาต่อจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะแซ่บๆเป็นแต่แซ่บซิมแล้วเนาะ แซ่บหลาย ถ้าใครอยากใส่มะขามสุกก็ได้นะคะมะขามเปียกอะค่ะเราไม่ได้เอามาใส่เนาะ น้ำพริกกุ้งนี่จะต้องใส่น้ำมะขามเปียกแซ่บเปรี้ยวหวาน โอเค สุกเรียบร้อย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นคริสต์มาสนะคะโอเคเขาเดือดเราก็ลดไฟลงนะคะ เสร็จแล้วเด้อจากเมนูคริสต์มาสของเราวันนี้น้ำพริกกุ้ง <laughs> คนอื่นกินไก่กินหมูแต่เรากินน้ำพริกนะคะจะได้สะได้สวย <laughs> เว้าไปเว้านัวหัวมวนเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าของขวัญเนาะค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า อันนี้เป็นของขวัญของเราเนาะค่ะง่ายๆเนาะค่ะ <laughs> ไม่ต้องห่อไม่ต้องอะไรเลยจ้ะนี่ ก็มีแต่ช็อกโกแลตบหลายนะคะเนาะ เดี๋ยวพักวิดีโอแป๊บนึง อันนี้เป็นคริสต์มาสอะไรไม่รู้ โอ้ย นี่จ้ะ แต่ไม่พูดนะคะ แต่ไม่พูด อุ้ย โอ้โห คริสต์มาส นี่ช็อกโกแลต แค่นี้แหละจ้ะ ครีมเคิมอะไรประมาณนี้แหละจ้ะ นี่ก็เป็นขนม อันนี้ก็เป็นของพี่สาวเนาะค่ะ เป็นของพี่สาว จ้า พี่สาว อันนี้ก็ของคนที่เราอยู่ด้วย ที่เราเช่าเขาอยู่ อาศัยเขาอยู่ ยาเยอะละมั้ง อันนี้เขาซื้อของเขาเองแล้วอะเขาเลยมาใส่ เอาจะมาถ่ายอีกค่อยก็ได้ ประมาณนี้ นี่ต้นคริสต์มาสข่อยประมาณนี้จะรกอืบทุกปีเลยจ้ะ แต่ว่าก็สวยเนาะ สวยบ่สวยบ่ ไฟจะเปลี่ยนสีนะคะเนาะคริสต์มาส เรียกว่าจะห่อ <coughs> ห่อหนึ่งสองใช่ไหม สองแพ็คห่ออีกยังไม่ได้ห่อเลย อันนี้เป็นรูป เป็นลูกตุ่มแบบเป็นเห็ดนะคะ สีฟ้าอันนั้นสีชมพู ประมาณนี้เราไม่ต้องมากมาย ก็นี่แหละของขวัญวันคริสต์มาสเราเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไม่ต้องมากมายหรอก กินก็อ้วนเนาะค่ะ แค่นี้ ไม่ต้องมากอะไรมากมายพิธีเนาะ ก็มีแค่นี้นะ สบู่ แชมพู ขนม อันนี้ของพี่สาวบอกแล้วเนาะ เป็นครีมเป็นอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เดี๋ยวจะมาห่อ อ้าว ไม่ได้ห่อไทยให้เขา พี่สาวมาดูอีกแล้ว <laughs> แต่ไม่เป็นไร อันนี้ของเราไม่ต้องเยอะ อันนี้ของลุง อันนี้ของน้องสาว อันนี้ของเพื่อนน้องสาว <laughs> โอเค ประมาณนี้จ้ะ เราจะให้สูนี่มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดง สีฟ้า เขียว สีแดง ส้มแดง ส้มเหลือง ฟ้าเขียว โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆ ขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ทำน้ำพริกแล้วก็มาถ่ายต้นคริสต์มาสให้ดูเนาะค่ะ วันนี้วันที่ 24 ธันวา พ.ศ. 66 พ.ศ. 23 เนาะค่ะ ประมาณนั้น รกๆ จ้ะ บ้าน ไม่เป็นไร โอเคค่ะ สวัสดีจ้า ตรงต้นคริสต์มาสสวยๆ เนาะค่ะ บายบาย ไปละ